สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปูเป้ฟอร์ดสุขุมวิท 62 นะคะ รถที่ลูกค้าได้ชมอยู่ทางด้านหน้านะคะ รถคันนี้จะเป็น Ford Everest Titanium Plus 4x4 เกียร์ 10 สปีด สีดำคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะราคาปัจจุบันอยู่ที่ 1,799,000 บาทค่ะ ก็คันนี้ค่ะ ลูกค้ามีให้แต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นแบบโทนสีดำดูเข้มดูดุนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนูนนะคะคำว่า Everest นะคะ สีดำตามนี้เลยนะคะ เป็นตัวนูนของแท้นะคะ ของตัวรุ่น Everest Sport เนาะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ เราก็ทำการแรปดำนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ รวมทั้งในส่วนของชุดครอบไฟหน้านะคะ มีในส่วนของคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตรงนี้เลย จะเป็นคิ้วล้อแบบเล็กนะคะ 3 นิ้วเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของจุดที่เป็นโครเมียมนะคะ ชุดตัวนี้ก็จะเป็นพวกครอบแก้มนะคะ ครอบ กระจกนะคะ เราหลังคาเราทำการแรปสติกเกอร์นะคะ ให้กับลูกค้าเนาะนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะมี พวกเบ้ารองมือนะคะ ครอบมือจับนะคะ ทางนี้เลยนะคะ โอเค ด้านบนก็จะเป็นครีบฉลามนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมี ครอบในส่วนของ ไฟท้ายนะคะ แล้วก็แรปสติกเกอร์คำว่า Everest นะคะ คาดเอวท้ายด้านหลัง นะคะ ตัวนี้ ด้านหลังนะคะ กันชนหลังก็จะมีการแรปสติกเกอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้ฟิล์มนะคะ เป็นเซรามิกนะคะ ลูกค้าให้ติด3บานหน้า 60 นะคะ บานหลัง 60 แล้วก็คู่หลังนะคะ 80% นะคะ อยากจะให้เห็นมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เรามาชมกันรอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเป้ลองพาไปชมทางด้านในด้วยอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นตัวท็อป 213 ม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็ จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เบาหน่วงให้ตามความเร็วนะคะ หน้าจอ TFT นะคะ เรืองแสงแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะคะ 8 นิ้วนะคะ มาจากโรงงานรองรับ ในส่วนของเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบนะคะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ Terrain System Management นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของทางด้านหลังนะคะ ฝาท้ายนะคะเป็นในส่วนของฝาท้ายแฮนด์ฟรีนะคะ ฝาท้ายแฮนด์ฟรีตรงนี้นะคะ เราสามารถพกรีโมทไว้ที่ตัวเองได้เลยนะคะ รีโมทตัวนี้นะคะ เรามาที่รถปุ๊บสามารถใช้เท้าเตะเปิดเตะปิดได้นะคะ เดี๋ยวลองดูคลิปอื่นๆนะคะ ที่เป้ทำรีวิวเอาไว้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าจะใช้มือสัมผัสนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ กดปุ่มนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ ลงตัวนะคะสำหรับแต่งนะคะ Everest Titanium สีดำรอบคันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์หรือกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเป้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดมีข่าวสารอัปเดตดีๆนะคะ เดี๋ยวเป้จะมาอัปเดตให้ทางช่อง YouTube นะคะ กับทาง Facebook ด้วยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ